อยู่ดีๆคุณลุงของเบอร์ลินเนี่ยซึ่งเป็นพี่ชายของผมเนี่ยก็ส่งของเล่นมาให้เบอร์ลินโดยที่ไม่ได้บอกนะครับคือเซอร์ไพรส์มากเลยของมาถึงบ้านปุ๊บเฮ้ยอะไรเนี่ยเอาอะไรมาส่งดูสิเฮ้ยเนี่ยเบอร์ลิน
ไม่รู้หรอก
เออตอนแรกพ่อก็ยังไม่รู้ใช่ไหมแล้วทีนี้คุณลุงก็มาบอกบอกว่านี่คือ <laughs> นี่มันคืออะไรนะลูก
ทรี ดี Printer
เออ ทรี ดี Printer ใช่ไหมโอ้ยแล้วพ่อเบิ้ลก็เล่นทำไม่เป็นด้วยทำไงดีอะ <laughs> แล้วเบอร์ลินก็อยากเล่นด้วยอะเออเอาไงกับมันดีเนี่ยกล่องเนี้ย
Unbox
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปแกะกล่องกัน Let's Unbox
Let's unbox ปะ
อ่ะมามา unbox กันเอาคัตเตอร์อยู่ไหนเอาไปเอาคัตเตอร์แป๊บนึงเอ้ยมาแล้วมาทีนี้มาเลยลูกมาเลยมาเลยอ่ะมาจากประเทศอะไรเนี่ย
ไม่รู้มาจากประเทศจีน
ฮะ มาจากประเทศจีนนั่นเหรอโอ้ everything in China อ่ะเอาแกะพลาสติกออกก่อนอุ้ยใกล้ๆนะครับอะไรอะ Creality รุ่น
เวลตี้
Ender สาม v สาม se โอ้ยหนัก <laughs> เปิดเลยครับทีนี้ฉีดึง
ชูดึงอ้าวหายไปไหนอยู่นี่ไง
<laughs> โอ้โห
โอ้ instruction
instruction อ่าคู่มือใช่ไหมก็อะไรเอ่ย
นี่อะไรเนี่ย
อันนี้ไม่รู้ครับอ๋อเป็นจอเป็นจอจอเอาไว้สั่งการลูกนี่หมุนได้เห็นไหมกดได้หมุนได้เออ
อ๋อกดได้หรือได้
ลองกดดูสิ พ่อก็เล่นไม่เป็นหรอกลูกแต่พ่อดูรีวิวในในพวก YouTube มาก่อนแล้วเออไม่รู้อะไรเป็นอะไรเนี่ยเยอะแยะเลยอันนี้ก็คือ
อ่ะ
instruction ใช่ไหม
อ้อพ่อ
อันนี้คือปลั๊กไฟจับระวังนะลูกบางทีมันก็คมนะครับอันนี้คืออะไรไม่รู้
กล้องที่อยู่ข้างบนน่ะ
อ๋อนี่ไงมันคมมากเลยลูกต้องระวังด้วยอ่ะเอาใส่สล็อตมันไว้ก่อนเนาะเอาใส่คืนที่เดิม
นี่เหรอแบตเตอรี่
เดี๋ยว เดี๋ยวยกมาเป็นถาดดีกว่าเนาะ
ฮะ
อ่ะนี่เวลาจะยก
ยกทางก่อนเหรอ
ใช่ครับอ่าเดี๋ยวจะพายกนะอ่ะตะแคงให้กล้องดูก่อนว้าวอ่ะเดี๋ยวเรายกมาเป็นถาดนะ
โอเค
อันนี้ก็คือสายอันนี้ก็คือตัวพลาสติกที่เอาไว้ฉีดลูกพลาสติกที่เอาไว้ฉีดอันนี้เออเขาแถมมาให้แต่ว่าคุณลุงเขาซื้อแบบเป็นมัดใหญ่ให้เลยโอ้โหนี่คืออะไร <laughs> จะประกอบเป็นไหมเนี่ย โอ้โหประกอบเป็นไหมเนี่ย ไม่รู้
ไม่รู้หรอก
<laughs> มี มีความงง <laughs> ไม่รู้หรอกอยากรู้ใช่เอออยากแค่อยากรู้ว่าของข้างในมันคืออะไรใช่ไหมอันนี้ก็คือตัวที่ให้ ทรี ดี Printer นี่มันมันพิมพ์ลงลูก อันนี้มันน่าจะเป็นแผ่นที่มัน เป็นพวกแผ่น surface ความร้อนใช่เป็นฐานถูกต้องเออพอคนนึกคำไม่ออกเนาะเป็นฐาน
ฐาน
มันจะก็จะมีความร้อนเวลาพิมพ์ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแกนแกนอะไรจำไม่ได้แล้ว x แกน x แกน y ตัวเนี้ย อ่าโอ้ยคมมากเลยลูกต้องระวังด้วยนะเออมันไม่ใช่ของเล่นเด็กนะครับแค่ดูเฉยๆเนาะ เออ เอาจะเอามันออกไงทีนี้มันใหญ่มากเลย
ฮะ
อ่าเดี๋ยวนะหาวิธีเอาออกก่อน นี่คืออะไร มันต้องคว่ำลงไหม ใช่ไหมอันนี้มันเป็นตัวอ๋อนี่เหรอ
โฟม โฟม
ออกไงวะเนี่ย อ๋อต้องเอาโครงเหล็กนี้ออกก่อนอ่ะมาทีนี้รู้ละเออโอเค อ่ะนี่คือเนี่ยหัวพิมพ์เห็นไหมบรินนี่คือหัวพิมพ์นะให้ดูกัน เนี่ยเห็นไหมลูกหัวพิมพ์อ่ะขอวางก่อนนะ
โอเคหัวคิว
ปึ๊บ อ่ะต่อไปฐาน โอเค ฮึบ ระวังนะลูก โอ้ อ่ะ อันนี้เลื่อนได้
อ๋อมีที่เปิดสวิตช์ด้วย
ใช่มีสวิตช์เปิดปิดด้วยอย่างนี้ อันนี้ตัวหัวจ่ายไฟ อันนี้คือตัวแผ่นฐานมันเลื่อนได้
ทำไมฐานมันเลื่อนได้อ่ะ
มันเอาไว้แบบเวลาปริ้นมันจะได้แบบปริ้นได้แม่นยำไงมันเคลื่อนไหวได้ให้ได้ปริ้นเป็นรูปทรงครับ
พ่อโฟม
ครับอ่ะระวังลูกเดี๋ยวพ่อวางก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวขยับ
โฟมเอาไว้ทำอะไร
นี่ไปก่อน
อ่ะ
คึบ
โฟมสองอัน
โอเคหมดแล้วนะ หมดกล่องละมีเท่านี้แหละครับชุด ทรี ดี Printer ที่คุณลุงเขาสั่งมาให้คุณลุงของบรินสั่งมาให้ อ่าเล่นใหญ่เลยวิศวกรใหญ่ ดูสิโอ้จะแกะแล้วเหรออ่ารอดูก่อนนะลูกอ่าอันนี้ก็คือ installation guide นะก็คือคู่มือการติดตั้งแบบเร่งด่วนนะครับ ข้างในก็ให้ตัวอะไรมาไม่รู้ เออมีสติกเกอร์ด้วยเอ้ยเจ๋งว่ะเฮลินเห็นไหมอ่า สนใจสติกเกอร์มากกว่าแล้วทีนี้ตอนนี้ <laughs> แล้วก็อันนี้คู่มือภาษาไทยที่เขาให้มา ทำยังไงการใช้งานเบื้องต้น โอ้ยจะทำเป็นไหมเนี่ย ไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้เลย แล้วก็วิธีการอะไรเงี้ยแปลงไฟล์สาม สาม ดี สาม ดี เนี่ยเออ
อืมแกะ
โอเค
แกะ
อ่าเดี๋ยวพ่อแกะให้นะครับสักครู่นะครับ
โอเค
งั้นพวกเรามาติดตั้งกัน Let's
อัน
install เอาใหม่อ่ะ
ต่อเล
Let's install
อิน ต่อ
โอ้โหดูสินี่วิศวกรใหญ่ ประกอบเครื่อง ทรี ดี Printer ใช่ไหม อื้อหือขันประแจหกเหลี่ยมตรงฐานอยู่ใช่ไหมครับ
ทำเสร็จแล้ว
<laughs> ใกล้เสร็จแล้วเอ้ยเยอะอีกยาวไกลลูกยาวไกล ยังไม่เสร็จครับ ตั้งเครื่องไว้แล้วมันก็ต้องต่องานพวก wiring อยู่ใช่ไหมลูก
ใช่
อืม เดี๋ยวขันน็อตก่อนนะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ดูกับพ่อแล้ว ตอนนี้กำลังติดงาน wiring อยู่ครับ wiring ก็คือต่อสายใช่ไหม พวกผงพวกพอร์ตทั้งหลาย นี่นะ
ไว้วิ่ง
ใช่เขาเรียกว่างาน wiring ลูก ติดสายก่อนให้พอร์ตมันทำงาน จะได้ส่งข้อมูลตัวเนี้ยไป
อ๋อ
ให้หัว ทรี ดี Printer ทำงานอย่างเงี้ย อ้าว ต่อถูกหรือเปล่าเนี่ย ทำไมมันขัดๆกันอย่างเงี้ย ใช่ใช่ ปรากฏว่าต่อผิดนะเนี่ย เดี๋ยวเราต้องห้อยร้อยสายจากข้างหลัง เออ อะไรเนี่ย ต่อผิดแล้วเนี่ย เห็นไหม เริ่มต้นก็ผิดแล้วครับ คนไม่รู้เรื่องจริงๆ ใช่ไหม อืม เอา เอา ตกไปไหนแล้วอ่ะ อ๋อ อยู่นี่ อย่านะ อย่านะ น็อตมันตกลูก อืม อืม แล้วขยับอันนี้ยังไงอ่ะ ขยับไม่เป็นอีกทีนี้
ฮะขยับอะไร
โอ้ยชีวิตหนอชีวิต และแล้วบัดนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้ว ถึงพิธีเปิดและแจ้งเกิด ทรี ดี Printer ประจำบ้านที่คุณลุงบอลซื้อมาให้บดินทร์แต่แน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 ่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยฐานเลื่อน ฐานเลื่อนฐานเลื่อน แห่แรงไม่ได้ เอาเอามาตั้งก่อน มาได้เวลาประดิษฐาน ทรี ดี Printer แล้วครับ โต๊ะก็ไม่มีครับ เอาเนื่องจากเราไม่เคยใช้งาน ทรี ดี Printer นะครับ เดี๋ยวลอง
ทรี ดี Printer
ใช่ ทรี ดี Printer เดี๋ยวเราไปลอง setting นะครับ
ใช่
คืนนี้ก่อนเนาะ
ลอง setting
เดี๋ยว เดี๋ยววันพรุ่งนี้มั้งน่า น่าจะได้ ได้เป็นรูปเป็นร่างแล้วล่ะเนาะ อ่ะ รอติดตามต่อไปพรุ่งนี้นะครับ อ่ะ ขอสวอปไปพรุ่งนี้เนาะ ถ้าทำสำเร็จนะ หนึ่ง สอง สาม ฟึบ ชแวบ แฟลชมาตอนเช้าแล้วครับ อ่ะ เมื่อคืนได้ลอง test print ดูเนาะบรินใช่ไหม ปรากฏว่าเรา test print ของตัวที่ติดมากับเครื่องนะ ได้อะไรเอ่ย เจเดน <laughs> มันคืออะไร มันคืออะไรนะลูก คืออะไรเนาะ มันคือเหมือน เหมือนเป็นเหมือนที่เปิดขวดใช่ไหม เป็นตัวดันใช่ไหม แต่ว่าในไฟล์มันบอกว่าเป็น เป็นชาเวล เป็น เป็นเหมือนพั่ว พั่วไว้ขูด หรือน่าจะเอาไว้แบบขูดพวกเวลาปริ้นเสร็จเนี่ย ขูดตรงพื้นผิวให้มันออกง่ายๆอ่ะลูก
เนี่ย
เออ ใช่ครับ อ่า ใช่ สิ ใช่ใช่ เออ เอาไว้ขูด แต่ว่าเราจะมาขูดตรงนี้ นี่ เห็นไหม
อ๋อ
อืมใช่ใช่ใช่ ขูดให้มันออก ใช่ ไอ้พวกพลาสติกที่มันปริ้นเสร็จแบบนี้แล้วมันติด อ่า ใช่ครับ
นี่เหรอคะ
ใช่ครับ พวกพลาสติก เศษพลาสติกที่มันเป็นเส้นๆนะลูก แล้วมันออกยากก็ใช้ขูดออก อ่า ใช่ ตัวนี้นะครับ ใช่ครับ เดี๋ยวจะมาลองปริ้นไฟล์ใหม่เลยซึ่งบรินตื่นเช้ามาแล้วบอกให้พ่อปริ้นปริ้นตัวอะไรสักอย่างให้ใช่ไหม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็เลยหาไฟล์
เอที เอ ที Walker
อ่าใช่ก็เลยหาไฟล์ได้เป็นไฟล์ของ เอ่อหุ่นยนต์ Star Wars ใช่ไหมเป็น AT-AT Walker ซึ่งคาดว่าน่าจะ
ใช่ มันมีปืนด้วย
ไม่ไม่ซับซ้อนมาก
เอ ที เอที Walker มันตัวใหญ่มากเลย
อ๋อโอเค เดี๋ยวต้องไปจัดการทำพวกนี้เตรียมไฟล์บนคอมพิวเตอร์นะครับอ่าเดี๋ยวไปดูกันเนาะ
โอเค
โอเค เรามาเตรียมไฟล์ AT-AT Walker นะครับ ในคอมพิวเตอร์ได้แล้ว แต่ว่าอัตราส่วนของไฟล์ที่ดาวน์โหลดจากเน็ตนี่มัน มันใหญ่เกินไปใช่ไหมก็เลยปรับสเกลเหลือสักประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ดูซิว่าจะรอดไหม <laughs> ถูไถกันมากเลย
ไม่
เครื่องพี่จะรอดไหมครับลูก
น่าจะเครื่องบินจะรอด
เลยน่าจะรอดใช่ไหมลองดูสิดูนะ AT-AT Walker ตัวนี้ จะรอดไหมครับนี่ปริ้นทั้งตัวเลยนะ
บินทั้งตัวได้
ปริ้นทั้งตัวนะโอเค ไฟล์มาแล้วเดี๋ยวเราจะลองปริ้นดูไฟล์ Export ผ่าน เอส ดี card นะครับเพื่อความสะดวกนะครับ <laughs> เพราะว่าถ้าเสียบสายผ่านคอมนี่มันจะแบบต้องรอให้เครื่องปริ้นเสร็จไงถึงจะ
อืม
จะถอดสายได้ฉะนั้นแล้วใส่ เอส ดี card ดีกว่าที่เขาแนะนำมานะครับมาลองดูกัน คนนี้อยากดู AT-AT เป็นรูปเป็นร่างแล้วใช่ไหม
ใช่
อ่าโอเคงั้นเรามาลองกันเนาะโอเคอ่ะเอา เอส ดี card ใส่นะครับด้านข้าง
เอส ดี คาใส่
ครับนี่
โอ้ปิ้งเลี้ยง
มาเริ่มกัน เริ่มที่ print ปุ๊บ
ปี
นี่เห็นไหมมันจะมีไฟล์ออกมาใช่ไหมลูก
ไฟออกมาเหรอ
ใช่ครับ นี่ไง AT-AT Walker ใช่ไหมลูก้เออ
โอ
AT-AT Walker นะอ่าเดี๋ยวเราก็จะกดเข้าไป
ที เอที Walker เอ ทีเอ
ปุ๊บ
ที Walker เอ้า
เดี๋ยวเราลอง calibration ก่อน ตอนนี้หัวปริ้น อุณหภูมิยังไม่ได้เราตั้งไว้ที่เท่าไหร่อะลืมละ น่าจะหนึ่งร้อยเก้าสิบมั้ง อืมเดี๋ยวเราตั้งหัวปริ้นก่อนนะ พร้อมที่จะปริ้นแล้วครับเดี๋ยวรออุณหภูมิมันได้ก่อนเนาะ อุณหภูมิหัวถึงปุ๊บเราก็พร้อมปริ้นได้เลยอ่ากด confirm เพื่อปริ้น ปั๊บอ่า มาแล้วครับ หัวปริ้นทำงานแล้วโอ้โหวลินขยับออกมาหน่อยแล้วเออโอเค อ่ามันกำลัง calibration ก่อนนะครับลูก นี่ นี่ ชึบทำงานอยู่ใช่ไหม วลินครับ
ครับ
เดี๋ยวมันปริ้นประมาณสองชั่วโมงอ่ะลูก
สองชั่วโมง
ใช่ประมาณสองชั่วโมงมาถึงเสร็จครับ
อ๋อ
เออเดี๋ยวเราไปกินข้าวหน่อยก็แล้วก็ไปต่อจิ๊กซอว์เล่นนะครับเนาะแป๊บเดียวสองชั่วโมงก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยขึ้นมาดูนะครับ โอเค อ่ะ ระหว่างที่ปริ้นแวบมาดูผลงานการปริ้นปรากฏว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นดูสิ
มันมีสายมันทำหัวไม่ได้เลย
โอ้ โหมันมันมันติดตรงที่ layer หัวมันปริ้นไม่ได้ใช่ไหมมันก็เลยมีเส้นพวกนี้ออกมา โอ้เราก็เลยวางแผนใหม่ครับ
ใช่
เราก็เลยวางแผนใหม่แบบว่าเดี๋ยวแยกชิ้นส่วนออกมาแล้วกันเนาะ
เป็น
แยกชิ้นส่วนออกมาเอาชิ้นส่วนหัวชิ้นส่วนตัวชิ้นส่วนหลังเนาะแยกออกมาแล้วค่อยประกอบทีเดียวโอเคไหมครับ
แล้วค่อยเอาขามา
อ่าแล้วค่อยเอาขามาเนาะประกอบแยกชิ้นส่วนกันน่าจะโอเคกว่าเพราะว่า layer การปริ้นมีข้อจำกัดนะครับตัวนี้เออเห็นไหมปริ้นหัวยื่นออกมาไม่ได้เลยเออ เราก็ได้แค่ขากับตัวใช่ไหมลูก
เก๋มากเลยเหมือนเป็ดขี้เหร่เลย
<laughs> เดี๋ยวเอาตัวนี้ไปเล่นก่อนเนาะแต่ว่าก่อนจะไปเล่นต้องลบตัวเส้นเนี่ยพวกนี้ออกก่อนนะลูก เออเนี่ยเนาะ ผลงานชิ้นแรกมาดูซินี่ดึงไอตัวเส้นๆออกแล้ว <laughs> บดิน เป็นยังไงเอาไปเล่นแก้ขัดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวสร้างตัวที่มันแยกชิ้นส่วนนะครับ เนาะมันจะได้เอาประกอบแล้วก็เอากาวติดโอเคไหม
โอเค
โอเค หนึ่งชั่วโมงครึ่งผ่านไปครับมาดูผลงานของเราเบอร์ลิน ดึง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 เจเดนโอ้
โอ้ย สอง สองสามอันนี้ยังเป็นอยู่เลยสองอ่ะ
เออ ฮะ ดู นี่คืออะไร
พอสามอัน
นี่คืออะไร what
เฮ้
พังเละตุ้มเป๊ะมาเลยโอ้นี่แหละครับคือเราไม่มีความรู้เรื่องนี้แล้วเรามาใช้เครื่อง
สามตุ๊กเป้หมดเลย
ทรี ดีPrinter แล้วก็เลยผลที่เกิดได้ก็คือเละตุ้มเป๊ะครับเพราะว่าน่าจะ แปลนแปลนตัววางงานไม่ผิดมันก็เลยเกี่ยวกันใช่ไหม เดี๋ยวก็ไปปริ้นตัวนี้เดี๋ยวก็ไปปริ้นตัวนี้ตัวนี้ใช่ไหมมันก็เลยเกี่ยวกันมันก็เลยหลุดครับบดิน
ทำไม
เออเดี๋ยวเราต้องแปลนปริ้นทีละชิ้นเนาะ อืม
ทำไมพ่อไม่ปิ้นทีละชิ้นอ่ะ
เออเละหมดเลย <laughs> นี่คืออะไรเส้นๆมันโดนเหมือนมันเห็นไหมมันผิดองศาเลยเห็นไหมใช่ไหมนี่ดูมันดิมันผิดองศามันเอียงๆไปแสดงว่า อืม เดี๋ยวเราต้องวางแผนการปริ้นใหม่เนาะ
ใช่
อืมเป็นเส้นเป็นเส้นเดี๋ยวไม่สวย
เหมือนนั่นน่ะเหมือนที่ ทำ ที่ทำทั้งตัว
ทำ ทำหลายชิ้นเกินเดี๋ยวทำทีละชิ้นดีกว่า เดี๋ยวเราต้องไปพัฒนาความรู้มากกว่านี้ก่อนเพราะว่าเราเราใช้งานแบบไม่มีความรู้ใช่ไหมมันก็เลย
ดู
เป็นอย่างนี้นะครับเส้นก๋วยเตี๋ยวหมดเลย <laughs> สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารครับเราสุดท้าย สุดท้ายเราก็พยายามสร้าง AT-AT จนได้ นะครับนี่เป็นโมเดลดึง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 เลยใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมครับบดินทร์ สร้างจนสำเร็จใช่ไหมลูกแต่ว่าการสร้างครั้งนี้มันต้องแบบแยกชิ้นส่วนใช่ไหมครับ นี่เนาะ ชิ้นส่วนที่พิมพ์ยากที่สุดก็คือตัวนี้เพราะว่าพิมพ์ทีไรก็มันก็แบบ เป็นเส้นเป็นเส้นทุกทีเราไม่ละความพยายามครับก็เลยเปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่ก็คือ แยกพิมพ์เป็นชิ้นส่วนเลยอันไหนใหญ่ก็พิมพ์โดดๆเลยตัวขาก็คือขา หลังก็คือหลังใช่ไหม ส่วนชิ้นเล็กๆก็คือหัวเนี่ยหัวคอแล้วก็สปริงข้างในเนี่ย เนี่ยเราก็แยกพิมพ์
ชิ้นเล็กๆมันจะใส่คอไว้ตรงข้างใน
ใช่ครับใส่คอไว้ข้างในนะครับเอาเป็นว่าภารกิจการใช้ 3D Printer โดยที่ความรู้เป็นศูนย์ของเราก็กระท่อนกระแท่นครับกว่าจะได้ขึ้นมา <laughs> ชอบไหมครับลูก
ชอบ
ชอบครับ ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อไปนะครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบายแรงๆด้วย บ๊ายบายครับ